อืม นี่พอออกไม่ออก อันนี้พามาเบิ่ง มาท่าว่าสิไปนั่นแหละ ว่าสิไปอันนะ ไปเที่ยวอันแหละ เฮามาเบิ่งวัดวัด อันน่ะตะบอง วัดบ้านตะบองเพชร อันนี้เป็นปราสาทเก่าได้นี่ว่าเห็นแต่อัน ลักเสาเสเห็นแต่อันนี้ไว้เนาะ อืมก็เลยย่างเข้ามาพี่เนาะ มาถ้าถ้าเพิ่นอยู่นี่ ก็เลยย่างเข้ามานี่ เนาะแคมทางเลยนะแคมทางขึ้นไปเมืองอันสะพอนนั่นแหละ ถ้าเขาเพิ่นยังซื้อเครื่องอยู่สิโนเนาะ อืม มานี่แหละพ่อแม่เอ้ย กระทางยาคูก็ เฮามาย่างเลาะเบิ่งเนาะอ่ามาท่าเพิ่นอยู่นี่ เพราะมันเป็นร่มเย็นดีเนี่ยนะอยู่นี่นะ ก็เลยเฮามาท่าอยู่นี่ ก็สิพาย่างเลาะๆไปทางนี้ก่อน
มีแม้นมันเบาลูก
เออไม่แม่น
ไม่ได้เห็นเป็นเจ้าเธอบ่ญาติชัดชินนะ
ยา ยาสรสินบ่
ลูกคนน้อยแล้วนะลูกคนน้อยแล้วพอจะถึงเมื่อเดือนสองนั่น
โอ
บุญสง้กรานต์สามมือ ก็มาโบดโบดเนี่ยพอก้อนนี่
โดย
เออขน้อยนะ แล้วบ้านนี้ละกา
อืม
โทรมาจะเป็นโบดได้บ่แม่บ่ได้ชี้ภาษาหาภาษาได้ลูกเอ้ย
<laughs> เออ
แล้วจะเริ่มมามีเว่บ่นะลูก
บ่อันลูกมาแว่มาแว่ถ้าครูบามาแต่สวรรค์แล้วสิขี่รถไปนำเพิ่น
เออ
โดย แม่นแหละ อันนี้เป็นปราสาทเก่าบ่
เออ
เออ <laughs>
อืม
เออ
เออ
อยู่สององค์นี่บ่แม่ขาว เออ
ยอดทองนี่แหละอยู่นี่นะ
เอ อ
แม่โอ้ยเจ็บแง่เขาก็จับสาขาจะแควน
ครูบา
ไปน้ำยาเขียนเป็นป้าเป็นโคตร
โอ้ โดย
ป้าเป็นโคตร
อืม โดย <laughs>
น่าจะแล้ว
แม่น วัดบ้านตาแลว
น่าจะแล้วพูดได้เนาะ
บ้านตาแลวนี่พู้นแหละอยู่ทางบ้านดอนแดงพู้นเดะ
เอ
ตาแลวดอนแดงพู้นแหละ
อ หลายเนาะ
โดย
แล้วเอาบ้าน
ทางแก่งก้อ <laughs>
บางที่บ้านน่านึกได้
เออเพิ่นมาแล้วบ่
มาแล้วบ่ เป็นไปวิ่งจันคนใด
อืม โดย
เด็ก
ลูกไปหาย่างเลาะเบิ่งก่อนเด้อ
เออโดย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 
<laughs> โดย
เอ้าขน้อยซื้อว่าน่ะเริ่มบ่แม่แม่แม่อย่าไป
<laughs> ซื้อซื้อยาคูบ้าง ยาคูบ้าง
ยากยากคู่บ้าน
บ้าง เพิ่นน่ะ ปลูกผัก ผู้พักอยู่อะนะ ถึงหกกุฏิแม่ขาวแม่สีเนาะ อันนี้น้องสะ เพิ่นกะเฒ่าเนาะหลายปี แม่ของหญ้าสรศิลป์ แม่ของหญ้าสรศิลป์หาสิย่างเลาะไปพี่เนาะ ย่างออกพี่ ย่างเลาะไปเบิ่ง อันนี้เป็นปราสาทเก่า
เอา ก็ลืม
อยู่บ้านตะบองเพชร พ่อเฒ่าบุญเถิงวรจิต
ตายน้ำเนาะ
ย่างเบิ่งทางนี้เนาะ
เก้า เก้าปีไม้ง่ายๆเนี่ย พักเป็น
เออ โอ้เป็นป่าตึ๊บเลยแหละนี่
ตาใด อืม ตกไม่คิดไม่ดู
อืม
ดูก็คือหลาย นะก็
ย่างเลาะเบิ่ง วัดบ้านตะบอง เพชร แถวดงเห็นไปแหละ บ่อนเพิ่นย่างแล้ววะนี่เนาะ
มันเป็นเนี่ย
อันนั้นเดินจงกรม เออ โอ้ ข้างหนึ่งเป็นป่า ข้างหนึ่งเป็นแป้น มีแต่ไม้ดู่ไม้จิกเนี่ยแถวนี้เต็ม มันงำกันเลยน้อยๆก็สูงเนาะ
โอ้มันเป็นโป่งเลย
อืม เออทางพี่มีห้องน้ำอีกพี่ ห้องน้ำมันมีทุกบอน ใส่สบาย ส่วนร้านไม้จิก ไม้ดูก็มี ต้นบักเยอะอันนี้ไม้ดู ไม้ไผ่ อันนี้ห้องน้ำอันนี้ เพิ่นมีเตาเผาอยู่ เตาเผาศพ หนึ่ง หนึ่งตัวนี้ สอง สาม สี่ มีสี่เตา อันตายครับ เผาพร้อมเดียวโลดเนาะ เออ เตาเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ เตาเผาศพ เตาเผาศพนี่ ไม่ได้จุดธูปทีปนะ แบบไม่ได้จุดตัวทีบนะ จุดบนเดียวเลยแบบนี้นะ ประมาณนี้แหละพ่อแม่เอ้ย นี่ก็น่าจะเป็นบ่อนเป็นลานบ่อนเพิ่นนั่งเพิ่นนี่เนาะ บ่อนพระสงฆ์มานั่งสูตรนี่ ศาลา ศาลาความ พร้อมแห่งธรรม
นี่ละ
มีซิมน้ำ คันเฮ็ดตูนเอาไปทาง กลางๆแน่กันเนาะ ได้บ่ทางกลาง
เออมันยับยับเอาตีนตัวนึง
อืมเออมันมีทางเข้าไปเนาะ
เออ
เป็นโค้ไต่เข้าไปเลย
ขัวไต นี่ก็ขัวอยู่มัน
อืม
สั้นสั้น
นี่เป็นซิมน้ำ
โอ้ บ่ควร
อันนี้จะเป็นศาลาเพิ่น ตัวนี้ศาลาแล้วก็ หอกอง นี่ อันนี้เนาะของตัวนั้นนม นี่ก็ได้เบิ่งนำกัน วัด บ้านตะบองเพชร ขอบเจอหลายๆที่รับสมเบิ่งเด้อ คลิปนี้ก็สิได้จบไปแล้ว ขอบเจอหลายๆ รับสมเบิ่งแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนพอไม่ออก สิได้อำลาพาจากไปแล้วเนาะ ไปต่อกันอยู่ทางอาณาคลิปการเดินทางหรือว่าไป ท่องเที่ยวของเฮาเนาะ ไปท่าเบิ่งท่าชมกันภาพบรรยากาศ คลิปนี้ อำลาพาจากอยู่ดีมีแหง